สามสาวขับขี่รถจักรยานยนต์จากบ้านหนองกุ่มเพื่อไปเยี่ยมเพื่อนในอำเภอบ่อพลอยแต่ไปไม่ถึงเกิดอุบัติเหตุดับ2สาหัส1สาเหตุเสียหลักจากสุนัขตัดหน้าผู้สื่อข่าวรายงานว่าร้อยตำรวจเอกปรัชญามณีสว่างรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีรับแจ้งมีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนมีผู้เสียชีวิต2รายและบาดเจ็บสาหัส1รายที่ริมถนนทางหลวง3086กาญจนบุรีบ่อพลอยหมู่ที่2ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีจึงรายงานให้พันตำรวจเอกบรรจงอมฤตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีรักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ่อพลอยทราบและรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลบ่อพลอยและสมาคมบ่อพลอยร่วมใจกาญจนบุรีที่เกิดเหตุเป็นถนน2เลนแบบสวนกันมีหลายทางมีเสาโคมไฟส่องสว่างแถบเดียวเป็นลักษณะจะขึ้นเนินไปตัวอำเภอบ่อพลอยเยื้องกับสำนักงานที่ดินอำเภอบ่อพลอยที่โคนเสาโคมไฟส่องสว่างมีเสาปูนตั้งล้อมที่โคนต้นเสาโคมไฟ พบผู้เสียชีวิต2รายนอนอยู่พงหญ้าใกล้กับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟ 125i สีขาวแดงทะเบียน7กไก่ สศ8824กรุงเทพมหานครส่วนผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ่อพลอยทราบชื่อผู้เสียชีวิต 1. นางสาวรวิศราจันเรือนอายุ 16 ปี อยู่บ้านเลขที่ 745/1 หมู่ที่ 1 ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี 2. นางสาวพันการจงสุขศรีอายุ 15 ปี อยู่บ้านเลขที่ 79/3 หมู่ที่ 10 ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีทั้งสองศพมีสภาพคล้ายกันก็คือคอหักหัวไหล่ขวาฟกช้ำไหปลาร้าขวาหักส่วนคนขับขี่คือนางสาวตะวันรุ่งวิเศษสิงห์อายุ 16 ปีอยู่บ้านเลขที่ 810/1 หมู่ที่ 1 ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีมีอาการสับสนตกใจมีแผลถลอกตามร่างกายเล็กน้อยจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่าทั้งสามสาวขับขี่รถจักรยานยนต์มาจากตำบลหนองกุ่มจะมาบ้านเพื่อนที่ตำบลบ่อพลอยมาถึงที่เกิดเหตุได้มีสุนัขวิ่งตัดหน้าทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักพุ่งชนเสาโคมไฟส่องสว่างเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตแพทย์เวรมีความเห็นส่งชันสูตรนิติเวชนครปฐมส่วนศพมอบให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลต่อไป